สวัสดีค่ะพี่จ๋า
Good morning สวัสดีค่ะ นักเรียน ตื่นได้แล้วลูก เช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วนะคะ วันนี้พร้อมไปโรงเรียนไหมคะ พร้อมไปโรงเรียนไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ โอ๊ย ยังดูดนิ้วอยู่เลย จะเข้าโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวใบหม่อนขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
อะไรลูกอะไรครับ
Picked it up and put it
ระหว่างที่รอป๊าป๊าเข้าห้องน้ำแล้วเราก็ยัง หาห้องธุรการก็ยังไม่เจอ แต่ตอนนี้ให้ใบหม่อนเล่นรอป๊าป๊าก่อนอะไรลูก เออ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ใบหม่อนคะป๊าป๊าเดินมาแล้วลูก ปะ เราจะไปสมัครเรียนกันแล้ว คุณครูเขารอเราอยู่ ไปลูกปะ หนูอยากเล่นเดี๋ยวแม่พามาเล่นอีกนะ คุณครูเขารอเราอยู่ค่ะ ได้ค่ะเล่นแล้วโชว์ให้ป๊าป๊าดูแล้ว ขอบคุณค่ะป๊าป๊าแม่แนนโทรแล้ว เขาบอกว่าตึกอยู่ที่ศาลหน้าโรงเรียนค่ะ
ฮะ
ตึกอยู่ที่ศาลหน้าโรงเรียน
ศาลตรงไหน
ศาลด้านหน้าโรงเรียนค่ะ
เหรอ
ไป
มาดู อันนี้น่าจะเป็นอนุบาลฝั่งนู้นน่าจะเป็นประถม
โอเค ดูนะ
ยูฮู
<laughs> อย่างนั้นแหละปะ
เอาลูกไป
มาดูปะ เย้ เดี๋ยวขอใบหม่อนกับแม่แนนแล้วก็ป๊าป๊าไปหาคุณครูก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Tesco Lotus นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้ใบหม่อน จะมาดูอุปกรณ์ที่จะเตรียมไปโรงเรียน ใช่ไหม ในนี้ได้อะไรบ้างคะ มีหมอนอันนี้ของป๊าป๊า แล้วก็มีคุณครูบอกว่าระหว่างเตรียมรอไปโรงเรียนให้น้องฝึกระบายสีเทียน แล้วก็สมุดระบายสี อันนี้น้องเลือกเองเป็นไดโนเสาร์ เพราะว่าหนูชอบไดโนเสาร์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลย นี่ ยังมี list อีกหลายอย่างที่เตรียมที่จะซื้อนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ ให้ใบหม่อนหาก่อนนะ โอเคมะ หาก่อนหาก่อน ป๊าป๊าอยู่นู่น ป๊าป๊ารอพี่หมอนด้วยครับ
ขับแรงๆเลย
ขับแรงๆเลยหรอ
ชิ่งมันไปเลย ชิ่งมันไป
ซิ่งไปเลย
ชิ่งไปเลย
ซิ่งไม่ได้อ่ะ
ชิ่งไม่ได้อะ
ค่ะ ซิ่งไม่ได้เลยค่ะ
แต่เรา
ไหนอ่ะป๊าป๊าเขาไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลย
มีหรือเปล่า ไม่มี
ต้องหาต่อไป
นี่เปล่าอ้อป๊าป๊าอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเรารอป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ ป๊าเขากำลัง หานมอยู่ ใบหม่อนยังกินนมอยู่
แม่จ๋าอะไรนั่นที่สมาร์ท
ไหน โอวัลตินพี่สมาร์ทเหรอ
นั่นค่ะ
โอเค
น่ากินนะ
น่ากินค่ะ ใบหม่อนชอบกินโอวัลตินพี่สมาร์ท เพลงมันร้องว่าอะไรคะ โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้ว
สามารถแข็งแรงแข็งแรง
สดใสแข็งแร ง โอเค
นี่นะ ค่ะเด้
ใบหม่อน อารมณ์ดี อารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะว่าตอนนี้เราซื้อ ของครบแล้วนะคะ นี่ป๊าป๊ามีกางเกงในด้วยนะ เอาไหม
เราก็หยิบมาเร็ว
เอานี้ค่ะ
เอาอะไรคะ
เอานี้
รองเท้าเหรอ
ถุงเท้าเหรอ
ถุงเท้ามา ถุงเท้ามาอันนี้
ใส่ไม่ได้หมอนเท้าเล็ก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เลยใหญ่ เดี๋ยวแม่ต้องไปดู เดี๋ยวแม่ไปเลือกให้ไซส์เล็กจิ๋วของใบหม่อน ไปคิดตังเลยค่ะ ได้ของเกือบครบแล้ว แล้วก็มี ของที่ไม่ได้ list ไว้ ของที่ไม่ได้ list ไว้โผล่มาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ มีนม มีกระติกน้ำ แล้วก็มีผ้าขนหนู มีรองเท้านักเรียน 2 คู่เลย 2 แบบ โอเค ตอนนี้เราจะไปคิดตังค์กันนะคะ ไม่รู้
ต้องการเหรอ
ไม่เป็นไร น่าจะขาดตอนโยนใส่ แล้วก็มีสีด้วย ใช่ไหม มีสีแล้วก็สมุดระบายสี
แม้แต่ทำไมไม่ห้อยคอให้ล่ะ
อารมณ์ดี อารมณ์ดี เอ้ย ไม่หม่อนกินอันนี้ได้เหรอคะ <laughs> อันนี้ของน้องปีเตอร์ เอาซื้อไปฝากน้องปีเตอร์
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
ตอนนี้ใบหม่อนถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ใบหม่อนดูว่าวันนี้เราไปซื้อของมาได้อะไรบ้าง อันแรกเลย อันนี้คืออะไรคะ กระติกน้ำ แล้วก็มี ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี เป็นที่ระบายสี คุณครูบอกว่าให้น้องฝึกวาดรูประบายสีได้เลย แล้วก็มีสีเทียน โอเค แล้วก็มีรองเท้าด้วย อันนี้ลายอะไรคะ เป็นรูปการ์ตูนอะไรคะ Mermaid เนาะ แล้วก็รองเท้าผ้าใบคัตชู แล้วก็อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆสำหรับเด็กน้อย แล้วก็ของแถมได้ชุดมา1ชุด อันนี้ใบหม่อนเลือกเอง ชุดอะไรคะ ชุดนี้อะไรเนี่ย สองคนนี้คือใครคะ
คือเอลซ่ากับแม่เอลซ่าแก้ดาเอลซ่าแล้วก็กับเลดี้โก
หล่อ เอลซ่ากับแอนนา
แล้วก็เลดี้โก
โอเค
ด้วย
และอันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู Snow White ใช่ไหมคะ และอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือที่นอนของน้องใบหม่อน โอ้
แม่จ๋าใส่หน่อย
ใส่หน่อยได้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปซักกันก่อน เราจะได้ใส่กันนะคะ ของมีแค่นี้ จริงๆยังไม่ครบเลย ยังขาดแก้วน้ำ แปรงสีฟัน แล้วก็ยาสีฟันใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าเตรียมมาด้วยนะครับ เราจะได้แปรงฟันกัน แล้วก็ดื่มน้ำแก้วใครแก้วมันแยกแก้วเพื่อความปลอดภัยในช่วงโควิดนะคะน้องๆ
หนูอยากกินค่ะ
โอ้ อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย
เอ้ย
ไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ ใบหม่อนรู้จักไหมคะ
รู้จัก
รู้จักทุกสายพันธุ์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วตัวคอยาวนั้นกินพืชหรือกินเนื้อคะ
กินพืช
กินพืช โอ้โห เห็นไหมคะ ไดโนเสาร์คอยาวกินพืช เขาตัวโตเห็นไหมคะ เพราะว่าเขากินผักเยอะ ร่างกายเขาแข็งแรงค่ะ ใบหม่อนอย่าลืมกินผักเยอะๆด้วยนะคะ ดูสิ เฮ้ย ตั้งใจระบายอ่ะ โอเค
ตอนนี้หนู
มันเป็นจุดๆเหรอคะ หนูระบายสีอะไรอยู่คะลูก
หนูยังไปสีชมอยู่
สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
โอเบ
Orange โอเค
แม่จ๋าดูที
นี่มันเป็นไดโนเสาร์หลากสีหรือเปล่าคะเนี่ย
มันเป็นไดโนเสาร์หลากสีของหนูเอง
โอ้โห
สีเหลืองด้วย
อ่าฮะ
เอาสีแดงด้วยไหม
ได้ค่ะ ปากกันเป็นสีแดงหรือเปล่าลูก
มันไม่ใช่เป็นสีแดง
ปากกันเป็นสีอะไรดีคะ
แม่จ๋าแต่หนู เอาสีดำไปด้วย
ได้ค่ะลูก สวยงามสวยงาม สีที่น้องใบหม่อนระบายอยู่นั่นก็คือสีเทียน เพิ่งไปซื้อมาแล้วก็ได้ใช้งานเลยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เป็นไรคะ ไหนไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย
มันหยุด
มันหลุด มันหักค่ะ เรียกว่าหัก ไม่เป็นไรยังระบายได้อยู่ค่ะ
ดู
อ่าฮะ โอเค
สีฟ้า
ไหน
นี่ค่ะ
ไหนคะ โอเค
อืม
ทำไมไดโนเสาร์ตัวนี้มันหลากสี
ไอ
โอ้
จากสีน่ะ
หลากสีมากเลยค่ะ
นี่ก็
ว้าว มีการใช้สีเทียนแล้วก็สีไม้ผสมกันด้วย เป็นเทคนิคสุดยอดในการ ระบาย โอ้โห นี่มีการผสมผสาน นี่สีอะไรคะที่หมอนทาเมื่อสักครู่นี้ สีม่วง
สีม่วง
ไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าใบหม่อนระบายสีอะไรลงไปบ้างแล้วคะ มีสีอะไรบ้างคะเนี่ย
เอาสีอยากสี
หลากสีดูสีมีทั้งหมดหลายสีเลย มีสีส้ม สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีม่วง สีชมพู สีเหลือง สีดำ สีน้ำตาลก็มี สุดยอดไปหมดเลย
เอานี้ด้วยนะ
ได้ค่ะ แล้ววันนี้ใบหม่อนก็ขอตัวเพื่อนๆไประบายสีก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบน้องใบหม่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องใบหม่อนด้วยนะคะ ที่ช่อง
ไปมันใช่ไหม
Baimon Family อุ้ย <laughs> Baimon Family บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จ๋า